สวัสดีครับผม บ่าวโทนทุ่งแกครับ ช่อง บ่าวโทนทุ่งแก ร้านงมซาวด์คาร์ออดิโอครับวันนี้ จะมาตอบคอมเมนต์น้องท่านหนึ่งบอกว่าพี่ครับ สอนต่อระบบเครื่องเสียงรถยนต์สองระบบหน่อยครับ ก็คือความหมายของสองระบบ หมายถึง เครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยมันต่อใช้ได้ทั้งไฟรถแล้วก็ไฟบ้าน ไฟบ้านก็คือเราจะใช้ switching ครับตัวนี้นี่เพิ่งไปแห่มาครับเป็นงานแห่ ก็คือเราจะต่อ ผ่านไฟรถโดยสายตัวนี้ ต่อมาจากแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ถ้าเกิดว่า เราไปในที่ที่มีไฟบ้านเราไม่อยากสตาร์ทรถไม่อยากเปลืองน้ำมัน ไม่อยากเหม็นควัน เราก็จะใช้ตัวนี้ครับ นี่คือ switching ซึ่งตัวนี้เอาไปเสียบไฟบ้านครับเสียบไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอาไปเข้าตรงขั้วนี้ครับผม เหมือนกับไปรับงานคาราโอเกะเปิดทั้งคืนเงี้ย ก็ใช้ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเป็นงานแห่ งานแห่คือรถเราจะเคลื่อนไปเรื่อยๆไปงานแห่งานบวชงานบุญต่างๆงานแห่ งานแต่งประมาณเนี้ย หรือ เป็นงานบวชแห่นาคอย่างเงี้ยผมเพิ่งไปงานแห่นาคมาเมื่อเช้า ก็คือเราจะใช้ไฟแบตเตอรี่รถยนต์ซึ่งสายตัวนี้เดินมาตรงนี้ลอดใต้ท้องมาตรงนี้ แล้วก็ จะมาโผล่ตรงนี้นี่ครับ จะมาโผล่ตรงนี้ ซึ่งเราจะต่อเข้ากับแบตเตอรี่รถยนต์ นี่ก็คือฟิวส์ครับ ผมใช้สายเบอร์อะไรเนี่ยสามสิบห้าหรือเปล่าแต่ตัวนี้แค่ยี่สิบมิลเองมันต้องใส่ใหญ่กว่านี้นะครับ ถ้าจะให้ดีต้องประมาณสามสิบห้ามิลขึ้นไปนะครับของผมมันดอกสิบสองเหล็กหล่อร้อยแปดสิบ ซึ่งเปิดไปไฟจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่ เมื่อเช้าก็ฟิวขาดไปตัวหนึ่ง คือจัดหนักเกินไปครับ ตอนนี้คือกาวกาวมาจ้ำตรงนี้ก็ได้ อีกสายไปจ้ำลงตามโครงรถก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกแต่ผมทำแบบนี้ครับ ผมสะดวกแบบนี้ หรือบางท่านก็จะเอาไป จ้ำลงกับโครงรถก็ได้แต่ ถ้าจะให้ดีถ้ารถเครื่องเสียงนะครับผมแนะนำว่าให้ทำกาวไว ก็คือทำสายกาวไปจ้ำลงกับตัวเครื่องอีกสักสองสามเส้นกับไดชาร์จ อย่างเงี้ยครับไดสตาร์ทอย่างเงี้ย นี่ครับอันนี้คือ ไฟนะครับ เนี่ยฮะอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราไปรับงานแห่ก็จะใช้ตัวนี้แหละครับ ขับรถไปสตาร์ทรถไปแล้วก็ตัวนี้ก็เปิดลองเลยนะครับ นะฮะประมาณนี้ครับ มีอะไรสงสัยก็ถามเข้ามาอีกนะครับ ร้านงมซาวด์คาร์ออดิโอครับ อำเภอเจริญศรีนี่คือเครื่องต้นแบบนะครับ มันจะลกๆหน่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นเครื่องแรกที่ทำ ออกมาสไตล์นี้ก็คือต้นแบบนี่คือชุดสิบสองนิ้ว เหล็กหล่อหนึ่งร้อยแปดสิบข้างบนจะเป็นกลางแปดนิ้ว เฟสปลั๊กแล้วก็หมวกเคฟล่า นะครับ อันนี้แอมขับ sub นี่ครับระบบจะรกๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นต้นแบบครับตัวนี้เป็นเครื่องต้นแบบ อืมอันนี้ก็ยังไม่ได้หุ้ม แต่ว่ามันสะดวกสบายตรงที่ว่าเราแยกชิ้นได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ speakon ก็ถอดออกได้ เวลาที่เรา รับงานเสร็จเราจะเก็บขึ้นรถ แยกชิ้นเก็บยกลงจากรถเนี่ย แล้วก็ถอด speakon เก็บเข้าไปข้างในสายก็ถอดออก สายก็ถอดออกโดยการใช้น็อตหางปลาครับมันจะง่าย ตัวนี้มีหูยกให้ด้วยนะครับ จะได้ยกง่ายๆเนี่ยครับแยกชิ้นก็คือแยกแบบนี้ได้เลย แยกแบบนี้ออกได้ เวลานั้นก็ยกแยกชิ้นออกไปเลยครับอย่างเงี้ย เวลาเก็บมันจะง่าย โอเคนะครับมีข้อสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็จะมาตอบให้นะครับ ยังมีน้องอีกท่านหลายๆท่านนะครับบอกสอนต่อระบบหน่อยครับ ต่อปีสองอันยังไงตัวนี้เครื่องต้นแบบจะมีปีตัวเดียว แล้วก็เราจะใช้ตัวนี้เป็นปีใหม่ไปเลย แต่รุ่นใหม่ๆผมจะทำเป็น ปีสองตัวครับจะมีปรับละเอียดหนึ่งตัวคือตัวนี้แล้วก็จะมีปีใหม่ อยู่ตรงนี้ปีใหม่ซึ่งเป็นปีแอมใช้เครื่องเสียงได้ด้วยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังมัน มันเยอะ เอาเป็นว่านี่คือต้นแบบนะครับ เดี๋ยวมีตัว ตัวใหม่ๆมาเดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าไม่รีบจะรีวิวให้ฟังนะครับ รีวิวโดยละเอียดเพราะว่าบางตัวก็ทำเสร็จปุ๊บลูกค้ารีบ รีบใช้งานก็เอาไปส่งเลยเลยไม่ได้รีวิว เหมือนกับตัวล่าสุดก็คือลูกค้ารีบก็เลยไม่ได้รีวิวเยอะครับเดี๋ยวจะมีตัวใหม่เรื่อยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวสร้างเสร็จจะมารีวิวให้ฟัง แล้วก็จะมาอธิบายการต่อระบบยังไง สำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวมีอธิบายเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีการอธิบายว่าต่อแบบไหนต่อยังไง ทำยังไง โอเคนะครับขอบคุณครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องบ่าวโทนทุ่งแกร้านงมซาวด์คาร์ออดิโอครับ ขอบคุณครับ